ฮัลโหลทุกคนวันนี้อย่าลืมนะคะเรามีนัดกันค่ะสำหรับศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกแรกนะคะ วันนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของอตาลันตาทีมอันดับ 6 จากเซเรียอาอิตาลีนะคะ คืนนี้เตะกันตี2ก็มาดูความพร้อมนะคะ ทางด้านของเยเกนคล็อปเนี่ย นก คล็อปก็ยืนยันนะคะ โชตาเทน อาริซงไบเซติดซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมแล้วนะ แต่ทางด้านของอาริซงเนี่ยน่าจะยังไม่พร้อมต้องใช้เวลาอีกสักพัก ทางด้านของไบเซติดเนี่ยต้องไปเล่นกับทีม U21 ก่อน แต่โชตากับเทนอาจจะมีลุ้นมีชื่อเป็นสำรองนะคะ วันนี้คล็อปก็ยังไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะได้ลงเล่นนะ มาเรียกฟิตเคาะสนิมกันสักหน่อยนะจ๊ะ ส่วนทางฝั่งความพร้อมอตาลันตานะคะเรียกได้ว่าพร้อมมากๆจะขาดผู้เล่นแค่คนเดียวนะคะสคาวินีนอกนั้นก็คือว่าพร้อมลงสนามเนาะ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลนะคะ อันนี้เอามาจาก This is Anfield นะ คาดว่าจะใช้เคลเลเฮอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวาโกเมส คู่เซนเตอร์ฟานไดกับโกนาเต้นะคะสามแดนกลาง เคอร์ติสโจน เอนโด เอเลียสสามแดนหน้าเป็นกักโปนูนเยสซาร่าค่ะอาจจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งยังไงรอดูกันนะคะสำหรับผลงานที่เคยเจอกันเนี่ยทั้งคู่เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะเมื่อ 2 ปีก่อน ปี 2020-21 คือว่าเจ้าบ้านไม่มีใครเอาชนะได้เลยนะคะ สลับกันแพ้ค่ะบ้านจ้า ก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะคะ ที่บุกไปถล่มอตาลันตา 5-0 นะคะ แล้วก็อตาลันตาเนี่ยก็บุกมาเอาชนะที่แอนฟิลด์ 2-0 เท่าที่ดูจากผลงานของอตาลันตาล่าสุดก็คือว่าเสียประตูค่อนข้างบ่อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ต่างจากเราหรอก เราก็เสียบ่อย เสียเกือบทุกเกม แต่ก็ต้องระวังเกมสวนกลับของเขานะคะ โดยเฉพาะกองหน้าตัวเก่งอย่างสกามาคาอาจจะแผลงฤทธิ์ใส่ลิเวอร์พูลได้ วันนี้ก็ยังคิดว่าอาจจะมีเสียประตูแหละสำหรับลิเวอร์พูลเรานะคะ ถึงแม้ในเกมลีกล่าสุดจะเสมอแมนยูมา แต่ก็ยังถือว่า ไม่แพ้ ก็ยังอยู่ในเส้นทางของตัวเองอยู่นะคะ และคิดว่าวันนี้น่าจะดึงความมั่นใจกลับมาได้อย่างแน่นอน แนวรุกเราก็ต้องแบบคมๆหน่อยเฮ้อะพวกคุณแต่ละคน เอาเป็นว่าวันนี้คาดสกอร์ไว้นะคะว่าลิเวอร์พูลค่ะ จะเปิดแอนฟิลด์เอาชนะอตาลันตาได้ 3-1 ความเชื่อมั่นความเชื่อใจในนักเตะของเรา ยังไงก็ต้องกุมความได้เปรียบในบ้านไว้ก่อนละเนาะจัดไปค่ะ